โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยวันนี้ก็จะแบบว่ามาขับรถเล่นอะไรกันสักหน่อยนะครับเนื่องจากแบบโควิดหมดอะไรอย่างนี้ก็แบบไปรับชมกันเลยดีกว่าอย่างเงี้ยไปเลยไปเลยไปไปอย่ามาขับขวางทางอีกห่าเอ้ย วันนี้ก็จะแบบว่ารถเยอะหน่อยๆนะครับก็เอ้ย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 ระวังโถเอ้ยขับไม่ดูตาม้าตาพิการเลยอะไรครับเนี่ย อ้าว MT ศูนย์เก้า ครับ MT ศูนย์เก้า ยังไงยกหน่อยเร็วเอ้ย รถเยอะนะฮะก็จะแบบยกยาวอะไรไม่ค่อยได้อีกรอบไหมอีกรอบไหม ไม่น่ามีเว้ยเฮ้ย อ้าววันนี้ก็จะมาดู MT ศูนย์เก้า ยกกันอีกสักรอบ ไป โอ้ย ขับโหดกันจริงๆแต่ละคน เอานะฝากแก๊งเลยนะครับแก๊งชื่อโคตรเซียนนะครับไปติดตามได้ใน ไอ จี เอาอีกแล้ว เอ็ม ที ไม่น่าพลาดทางโล่งอีกแล้ว โอ้โหสุดยอดจริงแต่ละคน โคตรเซียน เอาละครับวันนี้ก็มากันหลายคนมีทั้ง zx10rr MT ศูนย์เก้า Forza นะฮะเอาอีกแล้ว zx10rr โอ้โห ระเบิดได้ระเบิดดีจริงๆ เอาอีกแล้วนะฮะ MT ศูนย์เก้า จะจัดอีกแล้ว ทางโล่งไม่ได้เลย ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ แต่ละคน ล่อตาตำรวจจริงๆเลย โคตรเซียน ติดแล้วติดไฟแดงแล้ว
ขึ้นสะพานป่ะ ตรงไปตรงไป
ก็เสียงลมจะแรงไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีบ้านจนตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อไมค์นะฮะก็ต้อง ทนฟังกันไปก่อนนี่ MT09 ก็แม่งก็จะเอาอีกแล้ว สักหน่อยสักหน่อยจัดท่าก่อนจัดท่าก่อนไม่ไหวละ โอ้ย ลุยกันต่อยาวๆนะครับคืนนี้ ไม่หลับไม่นอน ไม่มันไม่เลิก ลุยกันแบบยาวๆ อี MT09 อีกแล้ว โอ้โห ขออนุญาตไม่ตามไม่ฟอร์ซ่าครับอีกคันนึงก็จะเห็นด้วยนะฮะก็จะมากับกลุ่มด้วย ลุยไม่ขึ้นเอาอีกเอ้ยไม่ขึ้นเอาอีกเอาพอแล้ว บ้าไอ้รถจะพังแล้ว ก็คลิปวันนี้ก็จะหาสาระไม่ได้นะครับนอกจาก ยกล้ออย่างเดียว เอาอีกแล้ว โอ้โห ใจพี่แกทำด้วยอะไร ตามจนเหนื่อยแล้วเนี่ย มาตามมาดูกันอีกสักรอบเอาอีกแล้ว เอ็ม ที โอ้โห ยาวไป โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยแบบเป็นกำลังใจจะได้แบบ ไปแว้นกันต่อ กดติดตามไว้